นำของธวัชชัยสุสาครสั่งห้ามไม่ให้ไปสุเทพสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ไม่ยอมให้เข้าไปพิสูจน์ว่าจุดที่ถูกจับอยู่ตรงไหนกันแน่เราต้องการพิสูจน์ว่าถูกที่ถูกจับเนี่ยถูกจับในดินแดนไทยแต่คุณบอกว่าถูกจับในดินแดนเขมรแน่จริงไปพิสูจน์กันสิครับเอาสื่อมวลชนทั่วโลกเลยเอาทั่วทั่วโลกเลยไปพิสูจน์เลยถ้าถูกจับในดินแดนไทยพวกคุณต้องติดคุกตลอดชีวิตครับ ยกดินแดนให้เขมรแล้วพวกขายชาติ พิสูจน์สิครับถูกจับที่ตรงไหนคุณแซมดินพร้อมจะไปพิสูจน์เนี่ยทำไมไม่ยอมให้เขาไปพิสูจน์ เอาสื่อมวลชนไปพิสูจน์เลยครับถูกจับตรงไหน แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่เขาโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันสัญญาณดาวเทียมมันมันชี้ได้เลยว่าตรงที่เขาถูกจับตอนที่คุณพนิษฐ์คุยโทรศัพท์กับเลขาของคุณอภิสิทธิ์ที่ทำเนียบรัฐบาลที่กรุงเทพเนี่ย รหัสโทรศัพท์ดาวเทียมเนี่ยมันพิสูจน์ได้แล้วว่าพิกัดเขายืนอยู่ตรงไหนบริเวณที่เขาคุยโทรศัพท์ทำไมไม่เอาออกมาแฉ เพราะบริเวณตรงนั้นมันอยู่ในดินแดนไทยถึงไม่กล้ามาแฉใช่ไหมครับเพราะถ้าเอามาแฉแล้วพวกคุณจะติดคุก นี่คือพิรุธ นี่คือความจงใจขายชาตินี่คือปาหีทางการเมืองเพราะพวกนี้เนี่ยสมคบกันแล้ว สมคบกันแล้วที่จะยกดินแดน หนึ่งจุดแปด ล้านไร่หรือ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบบริเวณเขาพระวิหารวัดแก้วคีรีและภูมะเขือยกให้กัมพูชาไปแล้ว อันนี้คือความอัปยศความน่าเศร้าใจที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย เขาจะต้องในทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ย รัฐบาลอภิสิทธิ์ต้องสั่งปลดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมต้องสั่งปลดรองนายกฝ่ายความมั่นคงทันทีเพราะดำเนินนโยบายขัดต่อผู้นำรัฐบาลแข็งข้อและเป็นกบฏต่อนายกรัฐมนตรี ออกมาแถลงข่าวขัดแย้งกันได้ยังไงนายกรัฐมนตรีต้องตบโต๊ะสั่งปลด ใช่ไหมครับ แต่ว่าอภิสิทธิ์ไม่กล้าทำเพราะอะไรเพราะอภิสิทธิ์มะเขือเผาเป็นนอมินีเป็นหุ่นเชิดของเขาใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันพิสูจน์ว่ามันมีพิรุธมันมีเงื่อนงำมันมีอะไรที่ผิดสังเกตมากมายแล้วประชาชนเขาไม่ได้โง่ประชาชนเขาไม่ได้กินแกลบประชาชนเขาตื่นตัวเขารับรู้ข่าวสารข้อมูลอยู่ทุกวันทุกวัน เขารับรู้ข้อมูลอยู่ตลอดแล้วเขารู้ว่าผู้นำรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นอะไรทำไมถึงอ่อนแอทำไมถึงปัญญาอ่อนทำไมไปเข้าข้างเขมร ท่านศาสตราจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมนะให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมานะในช่อง เอฟ เอ็ม ที วี นะครับของกองทัพธรรมสันติอโศกท่านยืนยันว่าปัญหาเรื่องพิพาทไทยกัมพูชาครั้งนี้ต้องเช็คบิลผู้นำรัฐบาลไทย เพราะผู้นำรัฐบาลไทยไปสมคบคิดยกดินแดนให้กับเขมร นี่คืออาจารย์ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่นะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องโบราณคดีนะผู้นักวิชาการอาวุโสท่านชี้มาแล้วว่าต้องเช็คบิลผู้นำรัฐบาลไทยที่ไปอ่อนข้อสมคบคิดยกอธิปไตยให้กับเขมร เราเสียทั้งอธิปไตยทั้งดินแดนเสียทั้งอธิปไตยทางด้านการศาลทำไมเราจะต้องไปขึ้นศาลเขมรเพราะมันอยู่ในดินแดนไทยมันต้องขึ้น ศาลไทยใช่ไหมครับการที่ยอมให้ไปขึ้นดินแดนขึ้นศาลเขมรเนี่ยเท่ากับเป็นการยกอธิปไตยทางด้านการศาลให้กับเขมรนี่ก็เป็นการทำผิดกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบอย่างชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นทางเดียวเนี่ย ที่เขาจะรอดตรงนี้ได้ก็คือว่าจะต้องทำยังไงให้ทั้งเจ็ดคนเนี่ยออกมาซะออกมาจากคุกนั้นก็คือจะต้องไปเกลี้ยกล่อมให้มารดาของคุณวีระเนี่ยไปเซ็นไปเกลี้ยกล่อมคุณวีระให้ยอมเซ็น ขอขออภัยโทษแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าอยู่ในถูกจับในดินแดนเขมรเพราะการจะขออภัยโทษได้ต้องยอมรับผิดใช่ไหมครับต้องยอมรับผิดว่าถูกจับในดินแดนเขมรเข้าไปโดยไม่ได้เจตนาแล้วก็ขอให้กษัตริย์ ของเขมรเนี่ยให้อภัยโทษนะครับและตรงนี้นะก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอันหนึ่งว่ามันได้พิสูจน์เห็นว่าระบอบทรราชฮุนเซนเนี่ยเป็นระบอบที่ชักใยอยู่เบื้องหลังและบงการ กษัตริย์ ของกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา จะสังเกตเห็นนะฮะว่าในกรณีของศิวรักษ์ชุติพงษ์เนี่ย ฮุนเซนกับทักษิณออกออกโรงมาเลยว่าจะช่วยศิวรักษ์แล้วก็จะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษกษัตริย์ กษัตริย์กัมพูชาแล้วปรากฏว่าศิวรักษ์เนี่ยต้องโทษเพียงแค่ไม่กี่วันก็อภัยโทษออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้ากรณีของคุณวีระเนี่ยฮุนเซนออกมาเลยบอกว่ากรณีนี้ให้อภัยโทษไม่ได้ต้องติดคุกก่อนสองในสามถึงจะอภัยโทษได้แต่ทำไมกรณีศิวรักษ์ถึงอภัยโทษอภัยโทษได้มันเป็นสองมาตรฐานเพราะว่าศิวรักษ์เป็นคนของทักษิณเป็นทักษิณบงการอยู่เบื้องหลังแล้วก็ฮุนเซนก็สั่งไปที่กษัตริย์กัมพูชาให้อภัยโทษทันทีเลยนั่นชี้เห็นว่าฮุนเซนสั่งได้เพราะระบบกษัตริย์ในกัมพูชาก็เป็นนอมินีของระบอบทรราชฮุนเซนครับ ครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าฮุนเซนยังสั่งระบอบกษัตริย์กัมพูชาได้ว่าให้ติดคุกคุณวีระอีกสองในสามเนี่ยแสดงว่า ระบอบทรราชฮุนเซนครอบงำระบอบกษัตริย์ในกัมพูชาสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ระวังโรคระบาดนะฮะโรคติดต่อทักษิณกับฮุนเซนเนี่ยสีปึกกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับเขากำลังเล่นละครปาหีทางการเมืองหลอกลวงประชาชนไทยและหลอกลวงชาวโลกและวันหนึ่งถ้าทักษิณกลับเข้ามาในดินแดนไทยได้ ทักษิณจะเป็นอันตรายต่อระบอบกษัตริย์ในประเทศไทยเพราะเขาจะใช้ระบอบฮุนเซนโมเดลเข้ามาใช้ในประเทศไทยครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ
ค่ะ ก็ เมื่อวานนี้ได้ฟังพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะคะ ท่านก็ออกมาพูดถึงกรณีคุณวีระที่ถูกไปติดคุกในครั้งนี้นะคะเจ็ดคนไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีคนให้ข้อมูลนะคะชัดเจนเลยบอกว่า มีตชดของเขมรค่ะรู้ล่วงหน้า สองวันหนึ่งหรือสองวันไม่รู้ว่าจะมีการจับคนไทยให้รอรับด้วยอย่าเพิ่งกลับตชดคนนี้ อันนี้คนไทยได้รับข้อมูลมานะคะเขาก็เลยอยู่รอไม่กลับไปเพื่อรอจับคุณวีระนี่แหละค่ะเขารู้ล่วงหน้าเขาเตรียมไว้ที่จะจับวีระเพราะเขารู้ว่าวีระเป็นตัวการที่เคลื่อนไหวเรื่องปราสาทพระวิหารเป็นเป็นหนามเป็นหนามยอกอกฮุนเซนอยู่เพราะฉะนั้นต้องการจัดการวีระโดยมีทหารไทยส่วนหนึ่งระดับแกนนำของทหารไทยร่วมด้วยค่ะ เขารู้กันนะคะเขารู้กันต้องการให้วีระไปติดคุกอยู่ในพนมเปญซะเลยไม่ต้องกลับมานะคะนี่แหละค่ะความโหดเหี้ยมของรัฐบาลไทยของผู้นำไทยที่ไปสมคบกับกัมพูชาฮุนเซนนะคะอันนี้เป็นการเปิดเผยของทหารนะคะทหารที่อยู่ชายแดนเป็นตำรวจรู้สึกเขาจะสนิทกันกับตชดของเขมรเขาบอกให้ฟังว่าเขาอยู่เขาต้องอยู่เขากำลังจะกลับกัมพูชากำลังจะกลับพนมเปญแต่ต้องอยู่รอรับเอาวีระไปด้วยนะคะค่ะ <coughs> นี่ถึง
นิดนึงนะครับด้วยความเคารพและด้วยความเชิดชูในจิตใจที่กล้าหาญของคุณวีระและคุณราตรีนะครับผมเห็นใจในปัญหาสุขภาพและปัญหาส่วนตัวถึงแม้ว่าถ้าหากว่าคุณวีระจะตัดสินใจอย่างไรก็ถือเป็นสิทธิส่วนตัวของของคุณวีระและคุณราตรีและผมก็เคารพเสมอและก็ยังชื่นชมยกย่องในน้ำใจในจิตใจอัน กล้าต่อสู้กล้าเสียสละของคุณวีระและคุณราตรีเสมอมานะครับแต่ว่าประเด็นนี้จะทำให้ประชาธิปัตย์ อภิสิทธิ์เอามาอ้างแล้วว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณวีระของแม่คุณวีระเขาไปยื่นขอ รับสารภาพผิดเองขอพระราชทานอภัยโทษเองรัฐบาลได้พยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าส่วนตัวเขาไปยอมจำนนเองเขาไปขออภัยโทษเองรัฐบาลประชาธิปัตย์ไม่ได้เกี่ยวเราไม่ได้ไปยกอธิปไตยทางด้านการศาลให้กับกัมพูชาก็จะเป็นข้ออ้างต่อสู้ในศาลเพื่อเขาจะได้ไม่ติดคุกตามมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
ก็เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดนะคะการจะช่วยวีระก็เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดนะคะไม่ได้ช่วยวีระเพราะต้องการช่วยวีระอย่างแท้จริงเพราะว่าตัวเองถลำผิดพลาดไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าทำยังไงให้ตัวเองพ้นผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าก็คือพยายามให้เห็นว่าวีระนั้นบุกเข้าไปในดินแดนกัมพูชานะคะตัวเองจะได้พ้นผิดไม่โดนข้อหายกอธิปไตยไปให้เขมรค่ะ ส่วนกรณีที่ว่าคุณทักษิณสมคบกับฮุนเซนหรือไม่นั้นก็พิจารณาเองแล้วกันนะคะระดับปัญญาอย่างฮุนเซนหรือจะคิดอะไรที่ลึกๆได้ขนาดนี้นะคะที่จะเอาปราสาทพระวิหารไปนี่นะคะมันต้องมีคนวางแผนให้ในระดับหัวเสอย่างทักษิณทักษิณก็เหนียวแน่นกับฮุนเซนอยู่นะคะที่บอกว่าถ้าทักษิณจะกลับมาจะเป็นอันตรายต่อกระบอบกษัตริย์หรือไม่นั้นเดี๋ยวเราคงต้องจับตากันดูต่อไปนะคะอันนี้เป็นคำถามนะคะคุณปฏินันท์ถามยังไม่ได้หมายถึงว่าคุณทักษิณจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่แต่เราต้องติดตามนะคะเพราะว่าหลายๆอย่างที่คุณทักษิณทำนั้นมีหลายๆอย่างที่กระทบสถาบันข้างบนใช่ไหมคะมีการกระทบกระเทียบถึงสถาบันองคมนตรีอะไรนะคะผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะก็มาจากคุณทักษิณเองคุณทักษิณก็มีหลายๆอย่างที่น่าคิดนะคะว่าการจะกลับมามีอำนาจในครั้งนี้จะอันตรายต่อสถาบันหรือไม่นะคะก็ต้องพิจารณาดูอีกทีเป็นคำถามนะคะถ้าหากคุณทำอะไรทำให้สถาบันกระทบกระเทือนประชาชนไทยยอมไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยประเด็นถึงเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงที่แกนนำที่ปล่อยออกมาในขณะนี้เจ็ดแกนนำเสื้อแดงแล้วมีการชงลูกต่อโดยพรรคภูมิใจไทยของเนวินที่จะนิรโทษออกกฎหมายนิรโทษกรรมนะคะให้กับกลุ่มเสื้อแดงทั้งหมดนะคะก็ยังไม่รู้ว่าในจำนวนนี้จะรวมที่จะนิรโทษกรรมให้กลุ่มทักษิณทักษิณแกนนำระดับกี้อลิสมันระดับอะไรอีกหลายๆคนที่หลบหนีอยู่นะคะว่าจะส่งผลไปถึงหรือไม่และตรงนี้ถ้าหากนิรโทษกรรมแล้วการเมืองหลังจากนี้ไปนัยยะทางการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันคุณปฏินันท์จะพูดต่อเลยหรือว่าให้คุณประเสริฐพูดคะค่ะ
คุณประเสริฐก่อนก็ได้เชิญนะ
ให้คุณประเสริฐมองการเมืองหลังจากนี้นะคะถ้าเสื้อแดงปล่อยแกนนำออกมาแล้วเนี่ยนะคะการเมืองมันจะเปลี่ยนพลิกโฉมไปออกไปยังไงทักษิณบอกแล้วว่าจะกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยทางคุณสุเทพเองก็บอกว่า เออก็ยินดีต้อนรับเสื้อแดงเสื้อแดงตอนนี้เจ็ดคนนี่เตรียมจะลงปาร์ตี้ลิสต์แล้วนะคะตอนนี้เตรียมแล้วค่ะพรรคเพื่อไทยเขาจะต่อสู้ทั้งสองอย่างทั้งในสภาและนอกสภาแล้วก็ปลุกม็อบตอนนี้หลายคนก็ไปสัมภาษณ์ที่ราชประสงค์นะคะเขาบอกว่ากลัวเหลือเกินยังหวาดผวาฝันร้ายยังไม่หายเลยยังไม่ตื่นจากฝันร้ายเลยนะคะที่เสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองที่ผ่านมาเขายังจำติดตายังไม่ลืมเลยนะคะทุกวันนี้เขาก็ยังโงหัวไม่ขึ้นเศรษฐกิจก็แย่เลยนะคะค้าขายอะไรไม่ได้เลยตอนนี้จะกลับมาขวัญผวากับเสื้อแดงอีกไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไรตรงนี้เราจะว่ายังไงกันคะ
ครับพี่น้องครับ มหาวิทยาลัยราชดำเนินรอบสอง คราวที่แล้วได้รับปริญญาเอกไปทุกท่านแล้วคราวนี้ใบที่สองนี่ได้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่มาชุมนุมกัน
สามสิบสอง
สามสิบสองเหลืออีกกี่วันจะได้ปริญญาเอกใบที่สองเหลืออีกกี่วันครับที่จะเช็คบินรัฐบาลหลอยถ้วย ทราบไหมครับ Coming soon เร็วๆนี้
อ้าวเร็วๆนี้
Coming soon
<laughs>
Coming soon ภาษาบ้านเฮาไว้ๆนี่ละลาว่าสั่นอย่าใจฮ้อนมีแต่ผู้งามๆพี่น้องครับ วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์ ภาษาบักสีดาเขาเรียก Beautiful Sunday วันอาทิตย์ที่สวยงามในขณะที่พี่น้องเราอยู่อเมริกานี่อยู่ข้างล่างนี่ ยังเป็นวันอะไรอยู่ วันศุกร์
วันวันเสาร์วันเสาร์
ฮะเสาร์หรือศุกร์
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์เสาร์
เราก่อนใช่ไหม วันเสาร์อ่าเพราะฉะนั้น พี่น้องที่อยู่อเมริกาอยู่ที่ไหนก็ตามรายการนี้โทรเข้ามาได้เลยว่าท่านมีความคิดเห็นยังไง อยากจะเช็ครัฐบาลนี้เมื่อไหร่ให้บอกมาโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาได้ใช่ไหม อาจารย์หญิง
ได้ค่ะ
โทรเข้ามาได้เลย
เอส เอ็ม เอสได้ค่ะ
แล้วก็ชายน้อยคอนบุรีนครราชสีมาน่ะตื่นหรือยังนั่งฟุบในเครื่องส่งอย่างนั้นถ่ายทอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่โคราชเต็มเลยโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันเต็มก็ออกไม่เต็มก็ออกใช่ไหมเรา อ่า ชายกลางอุบลราชธานีตื่นหรือยัง ชายใหญ่เชียงใหม่ชายน้อยสุราษฎร์และชายจิ๋วนนทบุรีตื่นหรือยัง นะครับไม่ต้องเกรงใจ นะส่งใจส่งกำลังมาในประเด็นนี้นะครับ ในโลกนี้เป็นครั้งแรกที่หลักฐานพยาน ทั้ง คดีระหว่างประเทศและในประเทศ ที่เดินได้ครับ เอกสารหลักฐานทางศาลไม่ว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ที่ฮุนเซนพยายามจะเอาเข้าศาลระหว่างประเทศหรือที่เรียกศาลโลกเนี่ย เราก็จะเอาพยานพวกนี้นะเดินไปที่สันปันนามเลย คนที่นำหน้าก็คือ ปานเทพมนตรีสันปันนามตีคู่ไปเลย เรามีตัวอย่างแล้ว พยานเคลื่อนที่ เขาเรียกว่าภาษาบักสีดาเรียก movement document เอกสารเคลื่อนที่ได้ มึงไม่ต้องมาถามหาเอกสารหรอก นี่เดินได้ ครับเพราะฉะนั้นหลักฐานอันนี้เนี่ยตบหน้ารัฐบาลครั้งแล้วครั้งเล่า คุณราตรีคุณวิระติดคุกอยู่ ไม่ว่าจะขอพระราชทานอภัยโรธอภัยโทษกฎหมายกัมพูชาเหมือนกฎหมายไทยมีศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วแต่โทษหนักโทษเบาถ้าฮุนเซนมันบังอาจพูดว่า ต้องติดคุกสองในสามบังอาจดูหมิ่นสถาบันมหากษัตริย์ หวังเช้ามาหั่นเครื่องประหารหัวหมา จัดการ พี่น้องทราบไหมที่พนมเปญเนี่ย เปาบุญจิ้นฉายทั้งวันทั้งคืนเลยแต่แปลกเปาบุญจิ้นพูดภาษาเขมรแจ๋วเลย ผมฟังเลยมาเรียนเมื่อไหร่ แล้วเปาบุญจิ้นยังรู้ด้วย ว่าคุณอยู่ที่ไหนเปาบุญจิ้นบอกว่าเจ้าเป็นคนยะโส อ้าวรู้ด้วยว่าอยู่ยโสธร เพราะมีร้านลาบติดเต็มเลยร้านลาบยะโสยะโส แล้วเปาบุญจิ้นบอกพูดเป็นภาษาเขมรเลย อวังชาววาหันอาจารย์ตุก เมียนลุยเมียนประเมียนอำนาจ บอกวังชาวมาหันมึงจำเอาไว้ถ้ามึงอยากมีอำนาจมึงต้องสะสมเงินทองและบริวารนั่นเห็นไหม ไปพูดเขมรเฉยเลยฮุนเซนได้ยินจัดการทันทีเลย บังเอิญในจังหวะเดียวกันทักษิณไป ก็สมคบกันผมจึงย้ำตลอดเวลาว่าตราบใดที่ทักษิณไม่วางมืออย่ากระเฮี้ยนกระหือรือปรองดองจำเอาไว้สนั่นขจรประสาท ปรองดองหาวิมานเมฆอ่ะ มันจะปรองดองได้ยังไงกฎแห่งกรรมกัมมุนาวัตตตีโลโก พอปล่อยวรนุชหางแดงออกมาไอ้มาร์ค เอ็ม โอ ยู ก็เจอแล้วมือตบไล่ตบหน้าเห็นหรือยัง
ตีนตบตีนตบ
ตีนตบ อะยัมปทันตาเห็นหรือยัง เพราะฉะนั้น เชิญปรองดองต่อไป เดี๋ยวนี้เสื้อแดง ใครเป็นคนตั้งเสื้อแดง ไอ้ห้อยใช่ไหม เดี๋ยวนี้ห้อยกลับมาครอบครองเสื้อแดงอีกแล้วเพราะฉะนั้นฝันหวานของน้องมาร์ค เอ็ม โอ ยู เป็นฝันเปียกครับ คนจะไปหาเสียงที่ไหนเชิญคุณยุบสภาเชิญคุณแก้รัฐธรรมนูญเชิญคุณแบกเขตเดียวคนเดียวเชิญคุณฝันหวานว่าสัดส่วนของคุณปักใต้กวาดหมดและเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลเชิญฝันเปียกไปเลยครับน้องมาร์ค เชิญฝันเปียกไปเลยแกงไอติม ครับ ฝันจะเป็นรัฐบาลต่อเอาเงินหกร้อยล้านไปทรมานประเวศวสีอนันต์ปัญญาชุน คณิตนนครสมบัติธรรมรงไม่ธัญวงศ์ หกร้อยล้านบาทเป็นพันล้านบาทคุณใช้ตั๋วใบเดียวตีตั๋วต่อ คุณอย่าเฉยเฉย อย่าใช้เฉเพราะคุณได้กระทำความผิดแล้ว นี่คือ ใบมีดประหารของท่านเปา ตอนนี้พวกเราเรียกวิญญาณหวังเฉามาหันมาประหารลูกเดียวความผิดสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีทางหลีกเลี่ยงอย่าไปเฉยเฉยเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอาอาหัวหน้าชวนบอกว่า แม้นี่ ขออนุญาตคุณหญิงนะครับ ร้านกาแฟพันธมิตรเนี่ยแล้วพี่น้องโคราชเนี่ยเห็นไหมสวยสาวโคราชสวยไหม
ค่ะ
ฝากมาครับ ภูมิปัญญานายก
มองไม่เห็น
หนึ่ง ถ้าไม่มีน้ำมันให้ต้มปลาต้องโกแทน
<laughs>
เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับนี่อุตส่าห์เก็บเอาไว้สองอย่าใช้ช้อนมันแพงให้ใช้ตะเกียบแทน
มองไม่เห็น
เมื่อใช้ตะเกียบแล้วเอาไปล้าง ในบ้านมีห้าคนมีภรรยามีลูกมีหลานก็ดูดคนละดูดยบจบแล้วไปล้างเอาไว้อีกประหยัดครับ สองให้กินพวกนี้แทน นี่ครับ ไม่ต้องทอด เห็นไหมครับนี่คือภูมิปัญญานายกที่จบเมืองนอก สมัยนายเสริมวินิจฉัยกุลผมเป็นเด็ก บอกว่าข้าวสารแพงไม่ต้องกินกินกล้วยน้ำว้าแทน เอออย่างนี้ก็มีรัฐมนตรีกลาง โอ้โหแม่ตลกไม่ขำเลยครับ นายสมัครสุนทรเวช เป็นผู้แทนราษฎรด้วยกัน นายสมัครไม่รู้จักอาจารย์เสิร์ช จนตายแล้วยังไม่รู้จักเลยว่าอาจารย์เสิร์ชเป็นใคร นายสมัครบอกว่าเอ้ยเรื่องหมูแพงเรื่องไก่แพงปลาแพงไม่ต้อง รู้จักฟักไหมฟักฟักฟัก ภาษาไทยนะครับภาษาไทยรู้จักฟักไหมฟักไหมฟักฟักฟัก เอาฟักกับอะไรซี่โครงไก่มาต้มกิน นี่คือภูมิปัญญานายกรัฐมนตรีโอ้พระเจ้าโอ้ my God โอ้เฮนรี่โอ้ลูซี่
ไก่ต้มฟักค่ะ กระดูกไก่นะคะโครงไก่ค่ะโครงไก่
เพราะฉะนั้นจงฟังพันธมิตรและโครงข่ายปกป้องแผ่นดินไม่ต้องไปแอบทำเลยไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องเอาอินโดนีเซียมาเฝ้าไม่ต้องไปศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่ต้อง ฟังลุงจำลอง ทหารหาญของชาติฟังพลเอกปรีชาแล้วฟังพี่น้องหกสิบห้าล้านคนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ คุณหมดความรับผิดชอบแล้วคุณหมดสิทธิ์แล้วแม้คุณจะชื่ออภิสิทธิ์แต่คุณหมดสิทธิ์ในการเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี แต่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นประเสริฐเป็นปฏินันท์เป็นแซมดินเป็นอัมพาก็ยังเป็นอัมพาอยู่ แต่คุณอภิสิทธิ์แต่หมดสิทธิ์ ตั้งแต่พันธมิตรและเครือข่ายลงมติแล้วว่าคุณหมดสิทธิ์ ภาษาบักสีดาเรียก cancel retire เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำมาไม่ว่าคุณจะทำงบประมาณกลางปีคุณจะคุยกับอินโดนีเซียคุณจะคุยกับใครโมฆะหมดเราไม่รับรู้ คุณจะยกดินแดนให้ฮุนเซนคุณก็ยกไปพอคุณออกไปเราก็เอามาคืน คุณจำคุก ต่อไปศาลกัมพูชา เมื่อขอพระราชทานอภัยโทษเขาก็จะเรียกพยาน พยานมีดังต่อไปนี้ชุดแรก ชุดแรก เวชชาชีวะอภิสิทธิ์ พิรมกสิทธิ์ วงสุวรรณประวิตร ใครอีกคนหนึ่ง
สุเทเทือกสุบรรณ
เทือกสุบรรณสุเทพชุดแรก แล้วก็มีอะไรอินทราโกมารสุดชุดแรกศาลทางพนมเปญก็จะถามว่า เรานี่โมโทย บอกพวกคุณห้าคนนี่มาทำไมไอ้ทีนี้งง เพราะเขาไม่ยอมพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเขาพูดภาษาเขมรไอ้นี่งงอ้าวงงตอบไม่ได้เอาเข้าคุกปรีซอก่อนวีระการตรีออกมา แจ้งเท็จ คุณอยู่ในไทยบอกพื้นที่เป็นของเขมรพอมาเขมรบอกอยู่ในพื้นที่ไทยเพื่อจะเอาตัวเองรอด หลังจากเอาพนิษออกแล้ว ไอ้นี่มันแจ้งเท็จเนี่ยมาคุกห้าเท่าที่คุณวีระและคุณราตรีติดห้าเท่าครับติดคุกอยู่นั่นเลยครับนี่คืออนาคตของคุณ เพราะคุณไม่เชื่อฝ่ายธรรมะ คุณก็ต้องไป คุก คือนรกตัวจริง นี่ผู้ที่ผ่านนรกปรีซอมาแล้วครับ
ขอขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่กระทำความผิดแล้วแล้วก็ เอ่อทางรัฐบาลไทยเนี่ย จะเสนอให้นิรโทษกรรม ตรงนี้ผมคิดว่าเอ่อใครเนี่ย กระทำความผิดตอนไหนนะครับก็ควรจะได้รับโทษ อย่างนั้นเลยครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อ เหมาเหมากันไปนะ เหมารวมไปแล้วก็ยกโทษกันไป ถ้าอย่างนั้นผู้ที่กระทำความผิดก็จะไม่ได้รับโทษ ส่วนพวกเราเนี่ยที่มานั่งกันตรงนี้นะครับที่มาเสียสละกัน ก็พยายามที่จะให้มีความผิด ค้นไปตั้งนานแล้วนะครับ เอ่อ ก็ไม่เจออะไรนะค้นพยายามที่จะหาว่าตรงนี้มันเป็นยังไงนะ ชุมนุมกันโดยไม่สงบหรือไม่ นะ ก็พยายามตรวจสอบอยู่ก็ยังไม่เห็นอะไรนะครับก็จับมีด ได้แล้วก็แถลงข่าวไปซึ่งถือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยมากที่จะทำให้เกิดความรุนแรงตรงนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ใครเนี่ยนะ ทุกวันนี้ที่สังคมมันเสื่อมเนี่ยเพราะว่า ผู้ที่กระทำความผิดแล้ว ก็ไม่ได้รับโทษตามความผิดนั้น ก็เอออห่อหมกหรือว่าเหมาเหมากันไปถ้าอย่างนี้เนี่ย คนดีๆเนี่ยก็จะลำบาก เพราะว่าพอ คนไม่ดีก็จะทำไม่ดีแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมารวมตัวกันเสร็จแล้ว เลิกแล้วต่อกันนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมคิดว่าสังคมเนี่ยมันจะยุ่งยากขึ้นลำบากขึ้น คนที่กระทำความผิดต้องได้รับ การ ต้องจับหรือต้องลงโทษเนี่ยต้องทันทีซะด้วยซ้ำไป ถ้าลงโทษช้า ก็จะไม่ยุติธรรมเหมือนกัน อย่างเช่นคดีที่เราถูกยิงเมื่อตั้งแต่เจ็ดตุลา เนี่ยครับก็ยังก็ถือว่าชักช้า เพราะฉะนั้นการทำคดีที่มันช้า มันก็ไม่ยุติธรรม ตรงนี้ตรงนี้เห็นอย่างนั้นนะครับก็เลยพูดเสริมในประเด็นนี้ที่ว่าเอ่อเอ่อการใช้อาวุธ การที่เผาบ้านเผาเมืองเนี่ยเสร็จแล้วก็เอ่อ เลิกแล้วต่อกันอย่างนี้ผมผมไม่เห็นด้วย ครับตรงนี้ก็จะเสริมไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ่อ ตอนที่ไปอยู่ที่เปรซอ ได้คุยกันกับหลายๆคนที่อยู่ที่นั่น ฮุนเซนเนี่ยเขามีปัญหาอย่างนี้ครับคือ ชาวกัมพูชาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่า ผู้บริหาร จำนวนมาก เป็นคนเวียดนามเป็นเวียดนามนะครับผู้บริหารในประเทศกัมพูชาเนี่ย
เป็นข้อน่าสังเกตนะคะ
ครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นเวียดนาม นะครับและชาวกัมพูชานี่ก็รู้นะครับว่าตระกูลของฮุนเซนเนี่ย และและพรรคพวกเนี่ยมีการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยอย่างมโหฬารและก็มหาศาลในกัมพูชา นะครับออกมา ซึ่งคนกัมพูชาเนี่ย ที่จริงแล้วน่าสงสารเพราะว่าเขาเนี่ย ควรจะได้ นะควรจะอยู่ดีกว่านี้ ควรที่จะได้รับสวัสดิการอะไรต่างๆจากรัฐเนี่ยมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องขาดไปเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปอยู่กับตระกูลหรือว่าพรรคพวกของทางฮุนเซน เรื่องนี้เขารู้ครับแต่ก็พูดไม่ออกเพราะว่าการทำให้คนกัมพูชาอ่อนแอเนี่ยมันเป็นสาเหตุใหญ่ที่เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาที่จะต่อสู้ด้วยตัวเอง ก็เลยต้องต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องได้ข้อมูล นะส่วนใหญ่แค่ทำมาหากินนะทำมาหากินเองเนี่ยก็หมดหมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มาอยู่ในคุกส่วนหนึ่งก็มาอยู่ในคุก อย่างนั้นเลยนะครับเออมาอยู่ในคุกนี่ยังยังมีอาหารอาหารกินเฉพาะตึกตึกผมตึกเดียวที่ตึกนั้นนะตั้งแปดร้อยคนนอนกันแน่นเอียดเลยนะครับนอนกันเบียดกันเป็นปลากระป๋องเลย
เยอะไหมคะที่ ที่ ที่เราอยู่ตรงนั้น โอ้ เป็นคดีอะไรคะส่วนใหญ่
เอ่อก็มีเอ่อทั้ง ฆ่าปล้น นะครับแล้วก็ เอ่อฉกชิงวิ่งราวอะไรต่างๆเพราะมันเป็นคดีที่ส่อให้เห็นว่าเอ่อความไม่ ไม่พอที่จะกินนะครับเลยต้องไปทำอาชีพลักษณะอย่างนั้นในกัมพูชา ซึ่ง ทางเวียดนามเนี่ยก็รุกล้ำเข้ามาทางด้านตะวันออกฝั่งตะวันออกของกัมพูชาเนี่ยกินพื้นที่ไปจำนวนมาก ชาวกัมพูชาก็ทราบนะครับก็คุยกันอยู่ว่าเออ เอ่อทางฮุนเซนเลยต้องจำเป็นต้องมาแก้เก้อหรือแก้เกี้ยวที่จะมาพยายามที่จะสร้างประเด็นทางฝั่งตะวันตกของเขาคือฝั่งตะวันออกของเรานี้ อันนี้เป็นเหตุที่ทางกัมพูชาเนี่ย มาทำในลักษณะที่กลบ กลบปัญหาเพราะว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยทราบแล้วว่า ทางเวียดนามเนี่ยมารุกที่ของเขามากจำนวนมากนะครับ มากกว่าเราด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ย มันมันเป็นอย่างนี้ด้วยคือรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยก็ไม่สามารถที่จะผลักดัน ชาวกัมพูชาแม้แม้จุดที่ผมถูกจับอยู่นะครับตรงที่ถูกจับเนี่ยก่อนที่ถูกจับเนี่ยนะในบริเวณที่ท่านนายกบอกว่าเป็นแผ่นดิน